สวัสดีค่ะ มื้อนี้เด้อจ้ะ แดดดี สิพาลูกปลูกต้นไม้เด้อจ้าเวียกมื้อนี้ ไปย่างไอ้ตลาดมาแล้วเด้อจ้า เขาขายของเต็มอยู่เด้อจ้า คนหลายหลาย คนตื่น แดดฮ้อนฮ้อนเด้อจ้า แดดดีมื้อนี้นะ เดี๋ยวสิพาไปปลูกต้นไม้เด้อจ้า ปลูกดอกไม้สวยๆเด้อจ้า ได้ดอกดาวเรืองมาเด้อจ้า มันเหี่ยวเบิดแล้วบ่มีเวลาปลูก เชกะเวทมามี get up ว่าไปนั่งปุ๋ยแค่อย่างลูก มา ขึ้นมา แม่เอาปุ๋ยออกก่อน มาปลูกต้นไม้เด้อจ้า ปลูกต้นไม้ ดอกดาวเรืองนะจ้าเบิ่งดอกดาวเรือง สวยๆพาปลูกต้นไม้เด้อจ้า หนูมันจะเปื้อนนะคะลูก
And I will
เก็บเจอตีลูกโอ้ย จะเอามาผูเห็นอย่างลูกเด้อจ้าหนึ่งเอาหนูตักใส่
I want to use that
เอาออกก่อน
one.
ฮะ
I want to use that one.
เอาแล้วมามีล่ะ ถ้าหนูทำแล้วยังไงมันจะไอ้นั่นล่ะลูก เอาใส่
I plant Mama, flowers.
ก็ดีเลย เป็นลูกสาวปลูกต้นไม้เด้อจ้า เอาเวลามานั่งการ์เด้นเท่าใดเนี่ย ไอ้
Mommy, this hole.
ซิมีอันเฮลิคอปเตอร์มาเลยจ้าอยู่แต่มันอยู่ไกลอยู่เด้อจ้าปลูกต้นไม้กันเด้อจ้า พาลูกเฮ็ด เอาหนูทำเลยค่ะ เอาใส่ค่ะ จะเอาใส่เลยนะคะ เอาใส่อันนี้นะคะ แม่จะนั่งดู เนี่ย บอกให้ท่านผู้ชมนะคะ เนี่ยคุยกับท่านผู้ชมก่อนนะคะ ลูก หนูก็ใส่เอาใส่ตรงนี้นะคะ ค่ะ ดีแล้วค่ะอันดีแล้วค่ะ ดีดีมากๆเลยให้แม่นั่งเป็นคุณนายสักวันหนึ่งได้ไหมลูก โอ้ย พาลูกไอ้ปลูกต้นไม้ด้วยจ้า หากิจกรรมเฮ็ด พ่อเขาซื้อดอกไม้มาให้ เออ ก็เลยอั่นพาลูกไอ้ปลูกต้นไม้จังซี้ปลูกดอกไม้จังซี้มันสิแล้วบ่ปีนี้เด้อจ้า <laughs> มันสิสวยบ่จ้าปีนี้ อันให้นางเฮ็ดเนี่ยเอาหนูทำสิลูกเร็ว ตักใส่ ตักใส่เลยค่ะ
How?
เอาก็หนูเอา you use the small one. Can you use small one, then mommy use the big one?
Give me the other shovel. Give me the other shovel.
เดี๋ยวกันเด้อจ้ะ นี่ เหรอ
Give me the shovel.
นี่เหรอ อันนี้มัน too small. Just got two left. มีแค่สองอันเหรอลูก มีแค่สองอัน มีแค่สองอันใช่ไหมคะเอาใส่เร็ว หนูไม่กลัวแดดไหม้หนูเหรอหนู ไปใส่เสื้อก่อนไหมคะ เอาใส่เร็ว ใส่ ใส่นะคะ
You're taking all of it.
เบิ่งคุณนายฝรั่งปลูกต้นไม้เด้อจ้า โอ้ย คุณนายเขาปลูกกันจั่งใดหึเขาจั่งซี้บ่ จั่งซี้แม่นบ่จ้า ซี้แม่นบ่ อันนี้ตักใส่แล้วก็ จั่งซี้บ่ จั่งซี้บ่จ้า
I use my hand.
โอ้ย เออจั่งซั้นล่ะจ้า แบบซั้น
<laughs>
เอ้ย จ้าดีมากลูก จั่งซี้เนาะ มันค่อยม่วน เอ้ย ลูกก็ได้ เอาใส่ลูก เอาใส่ค่ะ ใส่ เอาใส่ นี่เด้อจ้า มาเบิ่ง เสร็จแล้ว อันนี้ มันบ่ค่อยมีพื้นที่เด้อจ้า มันบ่ค่อยมีพื้นที่ มันก็เลยได้ปลูกใส่กระถาง เด้อจ้า เบิ่งอันนี้ อันนี้อันใหญ่เด้อจ้า คือสิหนัก ทรงสิหนักแน่ นี่เด้อจ้า ปลูกใส่นี่ เพราะว่าอันที่เหลือก็สิปลูกใส่นี่เด้อจ้า นายฝรั่งมาสิว่าจั่งใดนี่ปลูกใส่นี่ เพิ่นบ่ค่อยอนุญาตให้ปลูกอิหยังเท่าใด เพราะว่ามันบ่มีอั่น ไอ้แดดบ่มีอิหยังถึงว่าซั้น ก็สิลองปลูกเด้อจ้า นั่นแหละขัดคำสั่ง มาเบิ่งกันเด้อ ปลูกต้นไม้กันไหม มาปลูกดอกไม้ หาอันแนวปลูก หาสร้างเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เบิ่ง สิเป็นแนวใด เอาผสมกันก่อนเด้อจ้า มันสิสวยบ่ ถ้าปลูกตรงเนี้ย มันสิเป็นจั่งใด เอาดินผสมผสมกันเบิ่ง อันที่เหลือเด้อจ้า ไม่ใช่กะ นี่เด้อจ้า มันเหลือ จะมาปลูก ปลูกตรงนี้ แดดมันก็ถึงอยู่เด้ เพื่อมันสวย นี่เห็นปะ นี่ ใต้ต้นไม้เลย เป็นดำน้อยๆ พอบ่เนาะที มาเด้อจ้า มาปลูกดอกไม้ซอยกัน นี่อยู่ประเทศนี้ ปลูกดอกไม้สวยๆ ดอกไม้ เวียกบ่มีก็หาเวียกให้เฮ็ดจนได้ จั่งว่ามีตลอด จั่งว่า นายฝรั่งมีเวียกนะ ต้นไม้ ปลูกเกือบเสร็จแล้วเด้อจ้า เหลืออีกหน่อยนึง นั่งเว้าก่อน วิถีของคุณนายฝรั่งมีเวียกค่ะ ปลูกต้นไม้ต้องนั่งพูดก่อนเด้อจ้า นั่งเว้าก่อน เมื่อยเซามีแฮงก่อนเด้อจ้า แบบสบายๆ บ่ต้องซีเรียสเด้อจ้า <laughs> ปลูกต้นไม้ ปลูกดอกไม้ คนหลายหลาย มื้อนี้ไปไอ้ market เขาเฮ็ด food ไอ้อิหยังก็ food market เขาเอิ้นว่า food market นั่นแหละ ตลาดอาหาร อาหารก็เต็มอยู่ อันคนขายอันอาหารไทยก็มีเด้อจ้า นั่นแหละ บ่ได้ถ่ายวิดีโอไว้เพราะคนหลาย ย้านไปติดคนนั้นคนนี้ ย้านเขาไปติดเป็นอิหยังเกาะ ไอ้ลิขสิทธิ์ แบบว่า เห็นหน้าคนนั้นคนนี้เด้อจ้า นั่นแหละ ก็เลยย้านผิดกฎ ก็เลยแบบว่าบ่ถ่ายเด้อจ้า ก็เลยกลับมาจากไอ้ไปเที่ยวเมืองแล้วก็เลยมาต้นไม้ให้เบิ่งนี่แหละ ก็เลยมื้อนี้วันเสาร์ลูกหยุดก็คงบ่ได้ไปเอารถจั่งซี้เด้อจ้า พู้นแหละวันจันทร์พู้นแหละ ถ้านายฝรั่งต้องการไอ้คนไปเอารถเด้อจ้า เพราะว่าเหลืออีกสามคันเด้อจ้า อยู่อันประมูลที่ไปเอา ยังบ่ได้ไปเอา ก็เลยแบบมันติดเสาร์อาทิตย์ หนูทำอะไร No, not warm water, no. No, you not go. ลูกก็ได้ No, no. ใช่กะ นี่แล้วจ้ะ ปลูกได้หน่อยนึงแล้ว ก็สิปลูกอีก ปลูกทางนี้บัดนี้นะ เอ้ย ดอกไม้ก็ได้ จักเพิ่นซื้อดอกอีหยังมาให้ปลูก เบิ่งดูนี่ ดอกคือดอกผักบุ้งนี่แหม เป็นดอกจั่งซี้เด้อจ้ะ คือดอกผักบุ้งบ่ นั่นแหละ เป็นจั่งซี้ นั่นแหละ อันนี้ก็สีสวยอยู่ นี่ หักถิ่มก็ได้มั้งนี่ ไปตัดออกให้ สี ถ้าเป็นไปได้อยากปลูกผักกินเด้อจ้า ปลูกผักกิน ปลูกผักไอ้ไทยบ้านเฮาเด้อจ้า แต่มันบ่มีอันไอ้ มันแดดบ่พอดอกเด้อจ้า เดี๋ยวก็ตก เดี๋ยวก็แดด เดี๋ยวก็หนาวอยู่จั่งซี้เด้อจ้า ผักไอ้มาจากไทยมันก็คงบ่อยู่ คงไอ้อยู่ได้บ่นานเด้อจ้า คือมันก็เกิดอยู่ แต่มันสิบ่ทันได้กิน มันสิตายก่อน เคยเฮ็ดอยู่เด้อจ้า นั่นแหละ ก็เลยปลูกดอกไม้เมืองเขาเอา ต้องปลูกอันที่ว่ามันเป็นขึ้นอยู่กับเมืองเขาเด้อจ้า นั่นแหละ เฮาก็อดไอ้ผักไทย อดผักไอ้อันบ้านเฮาเด้อจ้า นั่นแหละ โอเค ลงมือเฮ็ดกันเด้อจ้า เซามีแฮงแล้ว <laughs> ได้เว้าหน่อยนึงแล้วเด้อจ้า ไปจ้า ไปต่อ ไม่รอแล้วนะ ปลูกต่อ เบิ่งนายฝรั่งมาสิว่าจั่งใด มาปลูกอันนี้มันสิงามบ่ สิว่าสิเด้อ งามบ่งาม มันบ่มีที่ปลูกละ ปลูกเลย เสร็จเบิดแล้วเด้อจ้า คลิปนี้พามาปลูกดอกไม้เด้อจ้า ของประเทศนี้เบิ่ง ปลูกเสร็จแล้ว อันนี้ก็เสร็จแล้ว สองกระถาง กระถางยาว ใหญ่แล้วก็น้อย ทั้งยาวทั้งใหญ่ทั้งน้อยเด้อจ้า แล้วก็ปลูกอันอยู่พื้นนำเด้อจ้า เบิ่งว่าเพิ่นกลับมาเพิ่นสิว่าจั่งใด อย่าแล้ว ก็อยากซื้อมาเองเนาะ ก็เลยแบบว่า มันบ่มีหม่องปลูกอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ยังอันเอามาให้ปลูกเนาะ หาเวียกให้เฮ็ดเนาะ มันบ่มีหม่องปลูกก็ปลูกอันนี้แล้วเด้อจ้า นั่นแหละ เสร็จเรียบร้อย ฝีมือคุณนายฝรั่งมีเวียกเด้อจ้า มื้อนี้ปลูกดอกไม้ อันบรรยากาศสดสวย แสนสดสวย แสนจะแดดออก แสนจะฮ้อน ถ้ามันฮ้อน มันฮ้อนคักฮ้อนแน่เด้อจ้า มันสิจี้ใส่หน้าใส่อันผิวเด้อจ้า แดดอยู่นี่ ซั้นคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ ไปแล้วเด้อจ้า ลูกก็ได้ ลูกดื้อแล้ว ก็สิได้จัดการลูกบัดนี้นะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย